สวัสดีครับ รายงานจากบ้านสวนคลอง10นะครับ ในบรรยากาศ ตอนเย็น ที่เราเหลืออีกหนึ่งวันนะครับ พรุ่งนี้เราเปิดให้ชมอีกหนึ่งวันมะรืนนี้ก็ เราเปิดให้จับจองกันนะครับ นี่เต็นท์ตอนนี้ยังมีลูกค้ามาชมโครงการอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามนี้ ก็ อย่าลืมนะครับ ติดตามผ่านทีมงานเราด่วนแล้วก็ลงทะเบียนนะครับพรุ่งนี้ถึงเที่ยงนะครับ มีสิทธิ์รับสิทธิพิเศษเยอะนะครับ ถ้าท่านไม่ลงท่านเสียโอกาสนะครับ เสียโอกาสนะครับ ลงทะเบียนด่วนนะครับ ให้ น้องๆทีมงานส่งลิงก์ให้นะครับ มี gift voucher ทานอาหารมูลค่า 1,000 บาท ในกรณีท่านจองและทำสัญญา พร้อมกับ กระเช้ากล้วยไม้สวยสดงดงามนี่ครับบริเวณที่เราจัดงานสวนสาธารณะแห่งนี้ทั้งหมด 4 แปลงเนื้อที่ 4 ไร่กว่า บรรยากาศร่มรื่นครับ บ้านสวนคลอง10นะครับ ติดต่อนี่ลูกค้ายังหลั่งไหลกันมาเลยครับวันนี้นี่มืดค่ำแล้วก็ยังมาอยู่นะครับ เป็นโครงการที่สวยที่สุดที่อำเภอหนองเสือเท่าที่มีนะครับ ไม่เคยมีโครงการที่ไหนสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเฉพาะอำเภอหนองเสือครับ บ้านสวนคลอง10ครับ เรียบคลอง10ครับกมที่ 5.5 ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียง 5 กิโลเมตรเศษๆนี่ครับ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มาเยี่ยมชมมาเลยนี้จับจองเป็นเจ้าของทันทีดูความร่มรื่นสิครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ